นี่แหละ ทะเลหมอก
โอ้ทะเลหมอกภูคูนวะเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่าพวกเราเอ้ยบ่แม่นภูคูนภูเก้าหลักซะดอกโอ้ว่าไปตัวที
เก็บผ้าเจียเก็บผ้าเจีย
เดี๋ยวนี้เวลา ประมาณจักโมง
เก้าโมง
สิบโมงยัง
อ่าสิบโมงยามพี่น้องแต่ว่า เบิ่งสภาพหมอกควันนี่คือกับ ตอนแลงตอนค่ำเลย อ๋อบรรยากาศดีดี ว่าขี่รถผ่านมาพี่เห็นหมอกเห็นหยังเราคิดฮอดตอนตะกี้เนาะ เอาเฮาผ่านขี่รถไปทางสิบสาม สิบสามเหนือเนาะเพื่อจะลงไปเวียงจันทน์ ไปกินมักแตงอยู่ภูคูน ลงรถไปในเย็นจ้อยจอย อ่านี่เป็น
กัดสุดเลย
ภูเกาหลัก
ขึ้นแล้วบอก
โอ้
ขึ้นมาดูบอกขึ้น
เออได้ละบ่ขึ้นก็ได้บรรยากาศดีอย่างวะ
หนาวครับ
เย็นบ่บุญยัง
เย็นบ่บุญยัง
โอ้มานำกันหลายคนเด้อพี่น้องเด้อพี่
อ่า
นะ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 
<laughs>
หนาวด้วยนะ
อากาศดีดี ฮะ
โอ้คุณยัง
นำเฟืองสามกิโลเมตรสิบโอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะ สิบสิบเก้า โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย อืม
จะมีสัญญาณใช่ปะ
บ่ เป็นถ่ายวิดีโอ
ไปฮอตหลวงปู่ที่มีเลยนะ ไอ้ละห้า
บอนเมื่อกี้แม่นสูงสุดบ่
เอามาว่าพูดฝรั่งเลยจอบพูดฝรั่งเลย
บอนนั้นเพิ่นเนี่ยบอนชมวิวเพิ่นเนี่ยเนาะ
ว่าจุดเดียวว่าจุดเดียว
มีแต่หญ้าขี้ล้อแต่กี้แต่กี้ก็จะเอาหญ้าขี้ล้อเนาะ
อย่างนี้
เออโอ้เอาไปเฮ็ดยาว่าซั่นเดี๋ยวนี้บ่เห็นไผเอาแล้วก็
อ่ามันคักเด้ เจ็บกระเพาะนี่ต้มกินดีสบาย
เอาพวกเขาที่ว่าเยี่ยวใส่ว่าตั้มมันเป็นยาดี
<laughs> ที่บริเวณนี้มีแต่อันนั้นเป็นป่าขี้ล้อซื่อๆเด้พี่น้องอันนี้มัน แบบบ่มีไม้ใหญ่ คล้ายๆมังหินนะนี่ แบบเป็นภูหิน เส้นทาง ดีอยู่ กาซี่อีกสี่สิบห้า คือเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางตัดใหม่เนาะระหว่างเมืองนาน อ่าเมืองนานฮาบกาซี่ ระยะทางอยู่ หกสิบแปดกิโลเมตร หกสิบแปดกิโลเมตร ถ้าโดยทั่วไปก็ถ้าเป็นรถอ่า กระบะรถหยังก็แล่นประมาณสองชั่วโมง บ่ฮอดดอกเนาะชั่วโมงปลายเนาะ
เออขึ้นกับซัฟเฟอร์
ประมาณนั้นแหละเนาะก็ค่อยไปค่อยมาเป็นภู นะบรรยากาศเนาะ
ยังบ่ฮอดเทื่อ
อากาศอยู่แถวนี้เย็น เพราะว่ามันเป็นอันน่ะเขตภูสูง เขตภูสูง ตัวที่มันยากๆอยู่ทางหน้าพุ่นบ่อนที่มันเคยมีปัญหาเรื่องอ่าทางคาด
เดี๋ยวนี้ก็บ่ให้ลงเลย
อ่าแล้วก็ น้ำแบบมันน้ำมันไหลบ่เซานะแบบมันไหลมาจากภูเลย เราก็คิดอยู่เนาะว่า น้ำนี่แทนที่อยู่สูงมันสิบ่มีน้ำ แต่บ่อนที่มันเป็นจุดสูงสุดอะน้ำพัด ออกมาแต่เทิงภูพู้นมันมาแต่ไส <laughs> อันนี้ต้องเว้าเรื่องวิทยาศาสตร์เนาะ <laughs> สูงจั่งนั้นก็ยังมีน้ำออกมาอยู่ธรรมดาน้ำมันบ่
แวะว่าแวะแวะกินแล้วมักแต่ง อยู่ซื้อมักแต่งบ่บ่ซื้อติ
บ่มีผู้ซื้อมักแตงที่มีคนขายมักแตงอยู่นี่บ่
มีบ่มีก็เป็นอ๋อ แต่ถ้าเออเนี่ย
เย็นพี่น้องโอ้แถวนี้มีค่ายทหาร อ่ามีค่ายทหารอยู่นะ อยู่นี่คันบ่คันมันอันน่ะมีน้ำสะดวกนี่ก็ พออยู่อยู่เนาะน้ำสะดวก
น้ำสะดวกว่ะ
เออมีแนะนำอยู่ภูมาบ่เขาเจ้ามาบ่
เออเขาโตมาเนี่ย
อืม
เออ
อันนี้บ่แม่นมัก
อาสาวค่าย
อันนี้บ่แม่นมักแตงอันนั้นติเป็นมักแตงอันน่ะมาแต่บ่อนอื่นติ
เรียกว่าก็สิมาแต่บ่อื่นเลย ไปทาง
ขายให้ค่ายทหารนี่เนาะขายให้คน
เดี๋ยวก็ตีบันเด้อ
เออเดี๋ยวเอากีฬา โอ้ คืออยู่ต่างประเทศคืออยู่อเมริกาเนี่ย
คืออยู่
เขาบอกสุฟังใช่ไหม
เออคืออยู่อเมริกาแม่นบ่พี่น้องบางคนเขามาเบิ่ง <laughs> พี่น้องอเมริกาเขามาเบิ่ง
เออ คืออยู่อเมริกา
ภูเก้าหลัก อันแต่นี้ไปหาบ่อนชมวิวไกลบ่
ประมาณน้องอีกตึ้มประมาณของสิบล้านเนี่ย
โอ้โดนเติบเนาะสิบหลัก เป็นทุ่งเพียงเนาะแถวนี้เป็นเพียงได้จักหน้อยฉันจะเพียงก็คือภูแหละภูเพียง อ่า แถวนี้มันแล้งอ่ะเฮ็ดนาบ่ได้เนาะ เห็นว่าต้นไม้ก็มีแต่หญ้าขี้ล้อหญ้าอิหยังมะย่อมมะแย่ม เป็นบ่อนเลี้ยงงัว นั่นแหละพี่น้อง อุณหภูมินี่ต่างกันได้ระหว่าง อันน่ะคันเทียบใส่กับ เวียงจันทน์กับไชยะกับบ่อนนี้
สาวเอ็ดจะสององศา
แถวนี้เย็นเนาะ
พอดีอยู่สัก
แม่นเด้ โอ้น้ำแตก โอ้น้ำแตก งัวเหยียบติ <laughs> เส้นทางภูเก้าหลัก อันนี้บางจุดซื่อๆเนาะ จุดซื่อๆ โอ้สัญญาณโทรศัพท์มีเนาะ
มีมี แค่นี้มีหน่อยนึง
ไปแล้วจะขึ้นภูต่อได้พี่น้องบาทเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
กำลังคนบ้านทหารนี้เจ้าเสื้อแล้วคนขายทหารนี้ ขึ้นไปเราสิบอกหรอก